สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนมีนาคม 2567 ของทุกลัคนาราศีเลยค่ะ ก่อนจะไปดูดวงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับ Channel นี้นะคะ การดูดาวก็จะหาจากลัคนาหรือว่าเวลาเกิดนะคะ เมื่อทราบเวลาเกิดแล้วนะคะ ก็นำไปหาลัคนาได้จาก ลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ description ด้านล่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ทราบเวลาเกิดก็สามารถดูจากราศีก่อนได้นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแบบลัคนาจะแม่นยำมากกว่านะคะ คลิปนี้ EP ที่ 22 เป็นของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะอยู่ในภพตนุซึ่งมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตรงลอลิงนี้หมายถึงลัคนาของคุณค่ะ ซึ่งในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีดาวจำนวนมากมากองกันอยู่ที่บ้านของคุณเลยค่ะ เหมือนมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมนะคะ เราก็ต้องมาเช็คกันแล้วล่ะว่าเพื่อนที่มาเนี่ยจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันบ้างนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นเราก็ดูจากดาวประจำตัวของคุณกันก่อนเลย ก็คือดาวพฤหัสนะคะ ชาวมีนมีข้อดีตรงที่ว่าตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในเรือนกดุมภะหรือว่าการเงินรายได้นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคค่ะ ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง โอ้โห คำกลอนนี้นะคะ ของโหราศาสตร์ไทยบอกได้เต็มๆเลยค่ะว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เข้มแข็งด้วย แล้วก็เป็นโชคนะคะ ที่จะได้มาแบบง่ายๆ ฟลุกๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะคะ เหมือนกับเป็นราชาเลย ฉะนั้นตัวของคุณเองค่ะ ก็เรียกว่าอยู่ในภพเรือนที่ดี แล้วก็เข้มแข็ง แถมยังได้โชคในเรื่องของการเงินรายได้ด้วยนะคะ ซึ่งการเงินในเรือนกดุมภะนะคะ ก็จะเป็นรายได้หลักๆที่มาจากอาชีพการงานนะคะ จะไม่ใช่รายได้แบบฟลุกๆอย่างการเล่นหวยรวยเบอร์เนาะ แต่ว่าถ้าใครดวง ดาวพื้นดวงตอนเกิดละกัน ก็ต้องไปดูกันด้วยว่าดาวเรื่องโชคลาภลาภะของคุณหรือแม้กระทั่งดาวประจำตัวตอนเกิดนะคะ เข้มแข็งหรือว่าอยู่ในภพเรือนที่เสียหรือเปล่านะคะ อันนั้นต้องไปดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ในภาพรวมของมีนาคม ชาวมีนดวงดีมากๆนะคะ ดาวประจำตัวดีค่ะ ซึ่งในตอนต้นเดือนนะคะ วันที่ 3 ดาวพุธก็จะย้ายออกจากเรือนวินาศแล้วก็เข้ามาทับลัคนาของคุณนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและ ปัตตนิค่ะ ซึ่งหมายถึงอะไรบ้าง พันธุคือครอบครัว ความมั่นคงนะคะ อสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน ส่วนปัตตนิก็คือคู่ครอง คนรักนะคะ หรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนคู่ค้า partner ต่างๆ ฉะนั้นทั้งคนรักครอบครัวนะคะ แล้วก็ความมั่นคงทุกอย่างเนี่ยมาทับลัคนาของคุณเลยนะคะ อันนี้ดีมากๆ แต่มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเล็กน้อย เพราะว่าณตำแหน่งนี้นะคะ ดาวพุธมาอยู่คู่กับดาว พระราหู ซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ คู่นี้นะคะ เรียกว่า เป็นคู่ของ การขัดลาภกันเองอะค่ะ ฉะนั้นคุณอาจจะมี การขัดลาภเกิดขึ้นได้ คือเหมือนจะได้แล้วอะ แบบจะเซ็นสัญญาอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างทำให้มันช้าออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วพระราหูนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณด้วย แต่ถ้าโชคลาภนั้นมาจากทางไกลนะคะ หรือว่าเป็นงานออนไลน์ งานที่อยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้านะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะ คู่นี้ก็ทั้งพระราหูแล้วก็พระพุธนะคะ เขาไม่ถูกกัน และแถมตำแหน่งนี้นะคะ ดาวพระพุธเขายังได้ตำแหน่งประ ซึ่ง ทางโหราศาสตร์เรียกว่าปรเกษตรนะคะ ซึ่งหมายถึงอ่อนกำลังนะคะ ก็คือตรงข้ามกับบ้านตัวเอง นี่นะคะ บ้านของเขาคือตรงนี้ แล้วเขาก็อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเอง แถมยังไปเจอคู่ศัตรูด้วยนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัว หรือหุ้นส่วนของคุณช่วงนี้เขาจะ เรียกว่าไม่ค่อยมีแรงกายแรงใจในการที่จะแบบฮึกเหิมหรือมา support คุณมากนักนะคะ เอาล่ะ ส่วน เรื่องดีอีกเรื่องนึงก็แล้วกัน ก็คือดาวพระเกตนะคะ เขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลย การที่เขามาตรงนี้นะคะ ทำให้ 8 กับ 9 คู่นี้กลายเป็นราหูทรงยศนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปเดือนที่แล้วเนาะ ก็คือพระราหูเนี่ยเป็นส่วนหัว พระเกศเป็นส่วนหางค่ะ แล้วก็ถูกพระนารายณ์ตัดแบ่งครึ่งเป็น2ท่อน อันนี้คือตามตำนานของโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วเมื่อเขาโคจรกลับมาพบกันก็เหมือนเต็มตัวนะคะ ฉะนั้นพระราหูก็มีกำลังเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ก็เข้มแข็งนะคะ ส่วนชาวมีน ในช่วงที่ดาวพระเกตมาทับตัวนะคะ ในแง่ดีก็คือคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิถ้านับถือพุทธนะคะ แต่ว่าถ้านับถือศาสนาอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น ไม่ว่าจะคริสต์อิสลามอะไรเงี้ยโหราศาสตร์ไทยดูได้ทุกศาสนานะคะก็จะหมายถึงเทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละค่ะเขาก็จะส่งผลให้คุณกับเจ้าชะตามากๆเลยแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ พระเกศเนี่ยจะทำให้นอกจากคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างเช่นอาจจะฝันแม่นหรือว่า มีลางสังหรณ์แล้วมันก็จริงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่พระเกศมาทับตัวนะคะอีกอย่างหนึ่งคุณก็จะสนใจในเรื่องของสายมูอย่างเช่นการเข้ามาฟังดวงในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พระเกศทับลักษณ์นะคะแล้วก็จะสนใจเรื่องการดูดวงสนใจเรื่องการทำบุญเรื่องศาสนามากเป็นพิเศษในช่วงนี้ แต่ ก็จะทำให้ชาวมีนเนี่ยมีความ เรียกว่าวิตกกังวลจิตตกหรือคิดฟุ้งซ่านอะไรเกิดขึ้นได้นะคะอันนั้นเป็นเหรียญ2ด้านก็เป็นแง่ลบของดาวพระเกศนะคะแต่ว่าไม่ส่งผลเสียมากนักเพราะว่าข้อดีมีมากกว่าค่ะ หลังจากนั้น นะคะวันที่9ค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะจะย้ายออกจากเรือนลาภะมาอยู่เรือนวินาศค่ะ พระศุกร์นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เราอัดคลิปกันสดๆเลยไม่มีการตัดต่อนะคะก็ ช่วงนี้ PM 2.5 เล่นงานเราหนักมาก เอาล่ะเข้าเรื่องดาวศุกร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสหัชชาค่ะมรณะเข้าวินาศอันนี้ดีนะคะลบกับลบกลายเป็นบวกก็คือสิ่งที่เกี่ยวกับ สุขภาพ หรือทางไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าไปสู่ภพวินาศก็คือความมรณะนั้นอาจจะ วินาศไปเนาะอันนี้ดีแต่ว่าการที่สหัชชะเข้าวินาศหมายถึงอะไรสหัชชะหมายถึง connection เพื่อนฝูงนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือว่าหมายถึงการเดินทางก็ได้ค่ะ เมื่อการเดินทางของคุณเข้าวินาศนะคะ ก็จะเข้าเกณฑ์ว่าบางคนอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศอันนี้ในเรื่องดีนะแต่ว่าในเรื่องที่เสียก็คือถ้ามีการเดินทางไกลหรือระยะใกล้ไกลอะไรเงี้ยเครื่องบินอาจจะดีเลย์ได้หรือว่าเกิดอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางได้นะคะก็ให้ตั้งสติแล้วก็ ขับรถนะคะอย่างมีสติเนาะง่วงก็ไม่ขับนะคะเมาก็ยิ่งต้องไม่ขับเลย เพราะว่าดาวการเดินทางเข้าสู่วินาศนะคะตลอดทั้งเดือนเลยตั้งแต่วันที่9เป็นต้นไปนะคะให้ระมัดระวังเนาะแล้วก็เรื่อง เพื่อนร่วมงานเข้าวินาศก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาได้นะคะอันนี้ตามดวงที่ต้องบอกตามความจริงเพราะว่าในณตำแหน่งนี้ดาวพระศุกร์เขามาเจอกับคู่ศัตรูอย่างดาวพระเสาร์ค่ะ เรียกว่าขัดลาภกันเอง เพราะว่าดาวพระเสาร์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภของคุณนะคะ เมื่อมีคู่ศัตรูเข้ามาเนี่ยก็เหมือนการขัดลาภนั่นเอง คุณก็จะมีดาวขัดลาภถึง2ชุด เอ้ย 2ชุด 2 คู่แล้วนะคะ ก็คือคู่ 6 กับ 7 นะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แล้วก็คู่ พระราหูกับพระพุธเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นคู่ขัดลาภกันอยู่แล้วด้วย เอาเป็นว่า ก็ต้องเหนื่อยหน่อย แต่ถามว่าได้มาไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าณตำแหน่งนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ยังเป็นคู่มิตรกับดาวพระเสาร์อยู่นะคะ จะทำให้คุณมีกำลังค่ะ ในแง่ของ คือเขาเป็นคู่ธาตุไฟกันนะคะ พระอาทิตย์ก็ร้อนแรงเลย ส่วนพระเสาร์นะคะ เมื่อมีพระอาทิตย์มากระตุ้นนะคะ เขาก็จะมีความ เรียกว่ามีบารมี ไม่กลัวใครนะคะ แล้วก็เป็นคู่ที่พร้อมลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คู่นี้เนาะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหรืออะไรที่มากระทบกับเรือนวินาศของคุณนะคะ เดือนมีนาคุณจะต้องสู้ไม่ถอยเลยนะคะ แล้วก็ ในเมื่อดาวประจำตัวของคุณก็เป็นราชาโชคอยู่ด้วย ไม่ว่าดาวเล็กดาวน้อยนะคะ เขาจะส่งผลกระทบกันอย่างไรนะคะ มันก็อย่าลืมว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่ประมาณ 1-2 เดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ดาวทุกดวงเขาก็จะต้องย้ายออกค่ะ พอเขาย้ายไปนะคะ เรื่องราวมันก็จะเปลี่ยนไปตามภพที่ดาวย้ายไปนั่นเองนะคะ ถัดมา กลางเดือนนะคะ ดาวพระอาทิตย์เลข1นะคะ จะย้ายออกจากวินาศแล้วก็มาทับลัคนาของคุณอีกดวงหนึ่งอะค่ะ โอ้โห อัดแน่นกันมากเลยนะคะ อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระอังคารนะคะ ก็ย้ายออกจากเรือนโชคลาภนะคะ มาที่เรือนวินาศอีกเช่นกัน มาดูกันทีละดวงเลยนะคะ ตอนกลางเดือน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย มีทั้งเรื่องอริเข้าตนุ คุณเจออุปสรรคเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอริเนี่ยจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นนัดหมายแล้วก็เขาก็เลื่อนนะคะ เพราะว่าสหัสช้าของคุณก็อ่อนกำลังอยู่ในวินาศนะ เป็นต้นนะคะ คือเหมือนจะได้แล้วนัดแล้ว จะมีการเซ็นสัญญาแล้ว อ้าวขอเลื่อนออกไปนิดนึง หรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้จะมีการดีเลย์เกิดขึ้นนะ เพราะว่าอริก็มาทับ ลัคนาของคุณด้วย แล้วก็ณตำแหน่งนี้นะคะเมื่อพระอาทิตย์อยู่กับพระราหู ก็คือจะเกิดสุริยคราสนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่า จะเป็นช่วงที่ คือเขาเป็นดาวคู่ตรงข้ามกันเลยนะคะ คนนึงเป็นเงา คนนึงเป็นแสงสว่างนะคะ แล้วก็ อันนี้สุริยคราสก็เป็นตาม ดาราศาสตร์เลยนะคะ ซึ่งณตำแหน่งนี้นะคะ ในช่วงที่เขาอยู่นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องอรินะคะ เช่น คู่แข่ง คุณอาจจะมีการแข่งขันต่างๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ดาวประจำตัวของคุณเอาชนะได้นะคะ ซึ่ง หรืออีกอย่างหนึ่งอีกนัยหนึ่งนะคะก็คือการที่อริเนี่ยจะหมายถึงหนี้สินก็ได้นะคะเช่นอาจจะมีการกู้เกิดขึ้นคือถ้า บางคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพันธุนะคะ คือเขามาอยู่ร่วมกับดาวพันธุคือดาวพุธเนาะซึ่งหมายถึงอสังหาบ้านรถที่ดินแล้วพอเรือนอริมาอยู่กุมกันนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะที่ชาวมีนบางคนนะคะก็อาจจะยื่นกู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะแล้วความเป็นอริก็หมายถึงเป็นหนี้ก็ได้ก็คือเป็นหนี้ในแง่ของการลงทุนก็ได้นะคะ ส่วนดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรบ้างดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะและสุภาคือความสุขความเจริญความสำเร็จนะคะ เมื่อการเงินเข้าวินาศค่ะคุณ <laughs> อันนี้ก็ มีสองแง่ เอาแง่ตรงตัวไปก่อนเลยนะคะว่าเมื่อการเงินเข้าวินาศเนี่ยคุณก็จะมีรายจ่ายเยอะขึ้นแน่นอนแล้วก็เป็นรายจ่ายจำเป็นด้วยอะที่แบบปุ๊บปั๊บเช่นจะเดินทางรถเสีย หรือต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะคะเพราะว่าณตำแหน่งนี้นะคะก็อีกเช่นกันก็คือ3กับ7ก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วยนะคะแล้ว6กับ7ก็เป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเมื่อเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวพระเสาร์นะคะพอเขามาอยู่ด้วยกันก็จะเกิดความ อึดอัดอะไรอาจจะมีการซ่อมบ้านอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าพระเสาร์นะคะจะหมายถึงโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะการรีโนเวทต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่ง เขา มาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวการเงินของคุณเข้าวินาศนะคะ เอาถ้าในแง่ อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะดูแลสุขภาพของ คนในครอบครัวนะคะ เป็นต้นเนาะ เพราะว่าณตำแหน่งนี้เอาละกันคู่3กับ6นะคะเขาเป็นคู่มิตรกันค่ะแต่เป็นคู่มิตรในเชิงช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ดันมาอยู่วินาศด้วยกันทั้งคู่นะคะก็คือ ดาวกระดุมพระการเงินอาจจะต้องมาช่วยเหลือเรื่องมรณะนะคะเรื่องมรณะหมายถึงสุขภาพก็ได้นะคะซึ่งถ้าใครต้องการแก้เคล็ด ไปเลยนะคะคุณอาจก็จะใช้ช่วงเนี้ย เมื่อดาวพระอังคารย้ายไปตอนกลางเดือนนะคะไปตรวจสุขภาพประจำปีซะเลยอะไรอย่างเงี้ยไหนๆเราก็ต้องเสียตังค์เรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นการแก้เคล็ดไปได้แล้วก็ได้ ระมัดระวังสุขภาพของตัวเองล่วงหน้าด้วย อันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังแต่ว่าเรื่องที่ดีล่ะถ้าชาวมีนนะคะที่ทำการค้า ส่งออกหรืออะไรเงี้ยกับต่างประเทศนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปติดต่อต่างชาติอะไรเงี้ยนะคะอาจจะอยู่ในไทยแล้วก็ติดต่อกับบริษัทต่างชาติคุณก็จะมีผลดีตรงนี้นะคะเพราะว่า3กับ6นะคะ สุขปากหวานอังคารรับเอานะคะเขาจะเป็นคู่มหาเสน่ห์คู่ชู้เลยล่ะค่ะก็เหมือนประมาณว่า การเจรจาต่างๆของคุณนะคะ ก็ จะส่งผลดีนะคะ จริงๆเขาอยู่ร่วมกับดาวลาภะอย่างดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ ก็คือ จะมีโชคลาภจากทางไกลได้ แต่ว่ามันจะต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้นก่อนนะ เพราะว่าอริก็ทับตัวนะคะ แล้วก็ ยังเป็นดาวคู่ศัตรูกันอีกนะคะ มันก็ไม่ได้ง่าย แต่ก็ขอให้ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวมีนละกันเนาะ ส่วนในเรื่องความรักล่ะคะ ความรักของคุณคือดาวพระพุธค่ะ พระพุธค่อนข้างอ่อนกำลังนะคะ ชาวมีนที่กำลังโสดเดือนนี้ก็ไม่เหมาะนักนะคะ ที่คุณจะปิ๊งปังชอบใครก็ขอให้ดูนานๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาอยู่คู่กับดาวพระราหูนะคะ อาจจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาหรือว่า เห็นผิดเป็นชอบได้อย่างนี้ละกัน ก็ อดใจรอสักนิดนึงนะคะ รอให้เขาย้ายออกไปก่อนนะคะ เขาจะไปสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นนะคะ ก็ความรักของคุณก็จะสดใสมากขึ้นนะคะ เพราะว่าณตำแหน่งนี้ความรักค่อนข้างอ่อนกำลังเนาะ ก็ไม่ค่อยแนะนำ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ให้หมั่นดูแลเรื่อง เดี๋ยวนะคะ เขาอยู่ร่วมกับดาววินาศอีกเช่นกันเนาะ แล้วก็ดาวพระเกต แล้วก็ดาวอารินะคะ ก็ ระวัง การทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองละกันนะคะ ตลอดเดือนนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ด้วยกันกับเรือนคู่ครองของคุณนะคะ อันนี้เป็นเรื่องความรักของชาวมีนในเดือนมีนาคมค่ะ เอาเป็นว่าในภาพรวมนะคะ ดาวประจำตัวยังเข้มแข็งอยู่ ซึ่งถ้าใครต้องการจะเสริม ความเรียกว่าเสริมกำลังของดาวพฤหัสที่เป็นดาวประจำตัวนะคะ ก็ให้ทำบุญลงท้ายด้วยเลข 19 ค่ะ แล้วก็ถ้าให้ดีนะคะ ก็คือทำในวันพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญใหญ่ เป็นดาวเกี่ยวกับปัญญานะคะ ก็อาจจะทำบุญเกี่ยวกับหนังสือสวดมนต์ หรือ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ให้กับเด็กด้อยโอกาสอะไรเงี้ย ก็จะดีมากๆเลย คือเข้ากับ ดาวพฤหัสเลยนะคะ เมื่อดาวประจำตัวที่เป็นราชาโชคนะคะ ส่งผลกำลังดีอยู่แล้ว พอเราทำบุญในเรื่องเนี้ยนะคะ ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะคะ หรือว่าบริจาคด้วยการลงท้ายด้วยเลข 19 นะคะ เช่น 119 319 เป็นต้นนะคะ ส่วนในเรื่องการงานนะคะ ดาวการงานของคุณก็ยังคงเป็นดาวพฤหัสอีก อันนี้เล่าไปทั้งหมดแล้วเนาะ ก็คือใช้การทำบุญในรูปแบบเดียวกันนะคะ ก็คือได้2เด้ง ได้ทั้งเรื่องดาวประจำตัว แล้วก็ดาวการงานด้วยนะคะ ก็ ให้ชาวมีนรักดาวพฤหัสให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นดาว ศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดในบรรดา10ดวงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะส่งผลดีมากๆเลยเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือดาวพระอังคารนะคะ ให้ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือทำบุญเกี่ยวกับการ ไถ่ชีวิตต่างๆนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคารนะคะ เป็นดาวเกี่ยวกับสงคราม เกี่ยวกับเลือด เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นการบริจาคโลหิต หรือว่าถวาย เอ้ย บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไม่ใช่ถวายนะ แต่ว่าอาจจะถวายของมีคมก็ได้นะคะ ให้กับ สมมติทำสังฆทานนะคะ อาจจะมีพวกมีดโกนหรือกรรไกรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นของมีคมเป็นเหมือนอาวุธของพระอังคารนะคะ ฉะนั้นจะส่งเสริมในเรื่องการเงินนะคะของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงที่การเงินตกเรือนวินาศนี้นะคะ ก็จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข 8 ค่ะ แล้วก็ทำในวันอังคารนะคะ เอาละค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวมีนในเดือนมีนาคมนะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ